ครับสวัสดีครับ วันนี้จะนำพระสมเด็จนะครับที่แก้เนื้อปูนปกหอยนะครับ เอามาให้ทดสอบนะครับ ทดสอบน้ำยาแล้วก็ทดสอบน้ำขมิ้นนะครับ ครับองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จที่ มีลักษณะของใส่เงินใส่ทองนะครับ เต็มองค์พระนะครับ ถ้าใคร พระที่มีใส่เงินใส่ทองเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูนะครับลักษณะ จะเห็นไหมฮะเห็นความระยิบระยับไหมครับ นี่ลักษณะของใส่เงินใส่ทองนะครับที่เรียกกันนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับทั่วองค์พระนะครับ องค์นี้จะแก่เนื้อปูนปกหอยนะครับ ดูลักษณะของปลีนะครับ จะ ออกตุมๆนะครับแล้วก็ใบหูนะครับจะ เฉียงนะครับเลี้ยวแหลมลงมานะครับ ลักษณะพระจะออกไปทางยุคต้นนะครับ ดูจากใบหูเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นยุคกลางยุคปลายเนี่ยใบหูจะเป็นสันคมนะครับดูสวยนะครับอันนี้จะเป็นแบบ จากเป็นลักษณะรูปกลวยนะครับกลวยยาวมาแล้วก็แหลมนะครับ นี่ฮะ
บอกเลย น่าจะน้อย
นี่นะครับนี่ฮะใส่เงินใส่ทองนะครับ
สำเร็จก็น้อยเหมือนกัน นี่ไง
ทั่วองค์นะฮะ นี่คือลักษณะด้านหลังนะครับลักษณะผิวด้านหลังนะครับก็จะมีใส่เงินใส่ทองทั่วนะครับระยิบระยับนะครับ
ทำไมมัน คือมันง่ายกว่ามียากกว่านี้ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว
พระสมเด็จนี้นะครับองค์นี้นะครับจากดูด้วยตาเนี่ยนะครับมันประเมินได้ว่านะครับประเมินได้ด้วยตาเลยนะครับว่าความเก่าของเนื้อปูนเนี่ยนะครับลักษณะอย่างเงี้ย นะครับมีโอกาสผ่านน้ำขมิ้นสูงนะครับมีโอกาสผ่านน้ำขมิ้นสูงนะครับ เพราะว่าลักษณะความเก่าของเนื้อปูนเนี่ยมันบ่งบอกว่าความเป็นด่างของเนื้อปูนเนี่ยครับ ได้ลดหายไปแล้วนะครับ ก็คือพระมีความเก่าในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พระนี่เป็นพระผิวเปิดนะครับไม่ใช่พระผิวปิดนะครับเป็นพระผิวเปิด นะครับดูลักษณะการซ้อนแสงนะครับระยิบระยับเลยนะครับ ใส่เงินใส่ทอง นะครับ
พาอยู่กลางอากาศ
นี่นะครับ
พาอยู่กลางอากาศมันสุดยอดเลยว่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบน้ำขมิ้นแล้วกันนะครับให้ชมนะครับ
อยู่กลางอากาศ แล้วนะ อ่าหยุดจะครับ
โอเคนะครับมาทดสอบน้ำขมิ้นกันครับ ก็พยายามจะขูดให้ผงปูนเล็กๆนะครับเข้ามาผสมกับเนื้อ น้ำขมิ้นนะครับดูว่าในตัวเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับความเป็นด่างเนี่ยได้หายไปหรือยังนะครับ ได้จางหายไปหรือยังนะครับซึ่งจะบ่งบอกถึง ความ นะครับ การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนได้ระดับหนึ่งนะครับ
คือเราจะไม่ชนะเพราะอะไรนะ เพราะเราทำตัวเอง
อันนี้พระลักษณะเป็นพระ ดูจากลักษณะของพุทธศิลป์นะครับเป็นพระลักษณะพระยุคต้นนะครับ
มันอยู่ในแผลมันยังอยู่ในแผลใช่ไหม
เนี่ยดู นะครับน้ำขมิ้นไม่ทำปฏิกิริยากับเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่
มันขึ้นสีเขียว
นะครับ
เออมันขึ้นสีเขียวแต่มันขึ้นว่ามิด เก๋มันโคตรเท่ เฮ้ยมันทำไมรู้สึก top form เลยวะ นี่
นะครับน้ำขมิ้นก็ไม่ทำปฏิกิริยานะครับเนี่ย
คือ
นะครับ
top form ขนาดไหนอ่ะมันต้องแข่งแล้วปะ
นั้นลักษณะพระของพระยุคต้นแล้วก็เป็นพระเนื้อปูนปกหอยนะครับเป็นพระผิวเปิดนะครับลักษณะพระอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพระที่ ผ่านขมิ้นนะครับมีพระที่ผ่านขมิ้นแน่นอนครับเพราะว่าดูนะครับดูความเก่าของเนื้อนะครับ
ทำไม
ความเก่าของเนื้อ
ไม่กูรอดเลยวะ
นะครับ
มันน่าจะมันมี
ดูความเก่าของเนื้อนะครับการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนปกหอยนะครับ คือเนื้อปูนปกหอยเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นเนื้อปูนปกหอยที่ทำพระใหม่ๆเนี่ยนะครับเวลาโดนขมิ้นเนี่ยขมิ้นจะแดงนะครับเพราะมีความเป็นด่างนะเจอกรดเกลือนะครับทำปฏิกิริยากันเนี่ยนะครับ จะเกิดจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงนะครับ
ไม่ห่วง
เหมือนปูนกินหมากครับแต่ว่าเมื่อ
พอไหม
ระยะเวลาผ่านไปนะครับความชื้นเนี่ยนะครับ เข้าไป เวลาช่วงอากาศมันเย็นนะอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
ไม่ห่วงโอ้
พระนี่องค์พระนี่ก็มีความเย็นนะฮะ
ทุกลูกเกี่ยวกัน
แล้วความชื้นก็เข้าไปในเนื้อปูนปกหอยนะครับคือปูนปกหอยเป็นลักษณะผิวเปิดนะครับผิวเปิดอย่างเงี้ยความชื้นเข้าไปง่ายครับเข้าไปง่าย นะครับพอความชื้นเข้าไปง่ายเนี่ยนะครับก็ไปทำปฏิกิริยานะครับ ความชื้นนะครับแล้วก็แ
เตะ
คลเซียมนะครับความชื้นนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับ
แต่ที่ส่งให้มัน
แล้วก็บวกระยะเวลานะครับก็ค่อย
มันเด้ง
เกิด
มันจะเด้ง
จากแคลเซียมก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวนะครับค่อยๆเกิดแคลไซต์ขึ้นมานะครับ เนื้อปูนปกหอยก็ค่อยๆเสื่อมสภาพไปนะครับเปลี่ยนสภาพไปนั่นเองนะครับเปลี่ยนสภาพไป
สวัสดี
นะครับก็ใช้ระยะเวลานะครับระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้การใช้ขมิ้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราเอาพระยุคต้นนะครับที่เรามีเนี่ยยุคต้นนะครับใครลองมีพระยุคต้นจริงๆเลยนะครับแล้วก็เอามาลองขมิ้นดูถ้าเป็นเนื้อปูนปลาข่อยผิวเปิดนะครับ เราก็สามารถเอามาตั้งเป็นเกณฑ์ในการวัดระยะวัดหาอายุได้เหมือนกันนะครับนะในกรณีที่พระผิวเปิดนะครับ ก็จะเพราะฉะนั้นพระที่เป็นพระ ที่เป็นพระผิวเปิดนะครับแล้วผ่านขมิ้นเนี่ยนะครับเป็นพระปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับโอกาสพระที่องค์นั้นเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นพระที่ทันยุคนะมีโอกาสทันยุคสูงนะครับต้องให้ไปเลยนะครับเป็นพระที่มีโอกาสทันยุคสูง คราวนี้ พระที่ไม่ผ่านขมิ้นนะครับขมิ้นออกขมส้มเนี่ยตรงนี้นะครับเราต้องมาสังเกตว่าเป็นพระผิวปิดหรือเปล่านะครับเป็นพระผิวปิดหรือเปล่าแล้วก็ เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยมีส่วนผสมของดิน เนื้อดินไหมหรือ กายอาหารไหมนะครับที่จะทำให้เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับเกิด ผสมกันให้เกิดความละเอียดของเนื้อนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อละเอียดนะความทำให้ความชื้นเนี่ยเข้าไปในเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยได้ยากนั่นเองนะครับก็จะทำให้การเสื่อมสภาพของเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยเกิดขึ้นช้านะครับ เกิดขึ้นช้าแต่ถ้าขมิ้นแดงเนี่ยเป็นยังไงยังไงก็เป็นปูนเปลือกหอยใหม่นะครับเราต้องสังเกตดูตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับถ้าขมิ้นออกส้มนะครับแล้วก็ไม่เช็ดสมมติออกส้มเนี่ยนะครับเราเช็ดไม่ติดผิวนะครับเอานี่เช็ดแล้วก็สีส้มไม่ติดผิวเลยเนี่ยนะโอกาสเป็นพระที่ทันยุคสูงนะครับทันยุคสูงเลยนะครับ แต่ถ้าสีขมิ้นติดผิวเนี่ยฮะเช็ดแล้วติดผิวเนี่ย สีส้มติดผิวเนี่ยครับก็ต้องมาดูอีกทีนึงครับดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับดูเป็นกรณีไปนะครับ แต่ถ้าเกิดพระที่ผ่านขมิ้นแล้วเป็นปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็ เป็นพระดูลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นพระยุคต้นยุคกลางลักษณะอย่างเงี้ยนะครับพระพวกนี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสทันยุคนะครับทันยุคสูงครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยประเมินได้นะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดูมวลสารนะครับดูมวลสาร นะครับหยดน้ำยาเทสดูซิว่ามีปูนอันเนี้ยใช้ปูนเปลือกหอยไหมนะครับหยดน้ำยาเทสดูใช้ปูนเปลือกหอยไหมนะครับถ้าใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ ขมิ้นผ่านนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูมวลสารมีไหมตามตำรานะครับถ้ามวลสารมีครบเนี่ยโอกาสทันยุคมีสูงมากครับมีสูงมากกับลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยดูเนื้อปูนนะครับเนี่ยดูความก้อนของเนื้อปูนเนี่ยฮะเนื้อปูนที่พระที่ผ่านขมิ้นนะลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องพันเอ็กให้ดูรูปนะครับ เนื้อปูนเนี่ยท่านจะเห็นความแตกต่างกับพระที่ผ่านขมิ้นกับพระที่ขมิ้นแดงนะครับมีความแตกต่าง กันสูงนะครับอยู่สูงนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเนื้อพระที่ผ่านขมิ้นกับเนื้อพระที่ไม่ผ่านขมิ้นนะครับที่เป็นสีแดงนะครับ นะฮะลองสังเกตดูนะครับมันจะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าใช้ขมิ้นแล้วเป็นพระแท้นะครับแล้วก็แต่ต้องการจะให้เห็นว่า วิธีการทดสอบแต่ละวิธีเนี่ยมัน สามารถเอามาใช้ประโยชน์หาพระที่มีโอกาสทันยุคสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยนะครับได้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเช็คนะครับ เราก็ใช้ทุกวิธีนั่นแหละครับ ก่อนที่ผมจะเช่ามาเนี่ยผม เวลาเราเช่าพระเนี่ยนะครับ เราก็ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้แสง black light ส่องนะครับ เพื่อหาการสะท้อนแสงสีเขียวนั่นเอง นะครับ เมื่อเราเห็นการสะท้อนแสงสีเขียวนะว่า ผิวพระนี่เปลี่ยนสภาพเป็นแร่แคลไซต์แล้วนะครับ มีส่วนการเปลี่ยนสภาพแร่แคลไซต์เนี่ยจะสะท้อนแสงออกมาแกมเขียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูมวลสารในนี้มีไหมนะครับเนี่ยนะครับ อย่างนี้พบใส่เงินใส่ทองด้วยนะครับ มวลสารเม็ดแดงเม็ดดำก็มีครบนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นพระทันยุคแหละลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเช่าพระมาเนี่ยนะครับ เราก็มาลองนะครับ ลองน้ำยาดู เช็คน้ำยาดูก่อนนะครับ เอ้ยน้ำยาเป็นฟองไหมปูนนี่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เช็คเพื่อความชัวร์อีกทีนึงว่าเป็นปูนเปลือกหอยไหมนะครับ เช็คน้ำยาน้ำยาเป็นฟองนะครับ บ่งบอกถึงมีแคลไซต์ส่วนหนึ่งนะครับทำให้เกิดฟองใหญ่นั่นเอง นะครับทำให้เกิดฟองใหญ่ เพราะฉะนั้นเกิดฟองมันเกิดฟองเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็บ่งบอกได้ว่าอายุพระยังไม่ถึงนะครับ ก็คือแคลไซต์เกิดขึ้นมาช้ามาน้อยนั่นเองนะครับน้อยน้อยนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ลองเช็คขมิ้นอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการทวนนะครับ ว่าเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ย เปลี่ยนสภาพความเป็นด่างหรือยังนะครับ ก็จะบ่งบอกอายุได้อีกระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ากล้อง 1000x นะครับ เพื่อมวลสารนะครับ แต่อาจารย์ที่เขามีประสบการณ์ทัก 30-40 ปีดูพระสมเด็จเนี่ยเขาดูอย่างนี้เขารู้เลยฮะดูรู้เลยว่าแท้หรือไม่แท้นะครับยังผมมีประสบการณ์น้อยนะครับ ก็จะใช้วิธีการทดสอบนะครับ แต่พอเราทดสอบบ่อยๆเข้าเนี่ยมันทำให้เราเห็นพระแล้วเราเข้าใจว่าพระแบบนี้นะผ่านนะครับ แบบนี้เอ้ยไม่น่าผ่านนะครับ มันทำให้เราเข้าใจเนื้อพระได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ที่เอามาทดลองให้ดูนี่คือจริงๆแล้วผมเคยทดลองมาแล้วนะครับ ทดลองให้ดูนี่คือสำหรับบางคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยขมิ้นเอามาใช้ทดสอบทำอะไรนะครับ การทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ แสง black light ทดสอบทำอะไรนะครับ แล้วก็น้ำยาทดสอบเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็เพื่อบางท่านที่บางทีต้องใช้เวลาในการดูพระสมเด็จ เราจะใช้เวลาประมาณ 30-40 ปีเหมือนอาจารย์ท่านอื่นคงไม่ทันนะฮะเราก็ต้องเรียนรัดนะครับ วิธีการนะฮะ ใครอยากหาพระสมเด็จก็ลองดูนะครับ ว่าอาจจะต้องเรียนรัดนะครับ วิธีการเรียนรัดเนี่ยนะครับบางทีอาจจะช่วยให้หาพระสมเด็จลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ครับ โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะ นำเสนอนะครับ การเช็คน้ำยาแล้วก็ มวลสารนะครับโดยการขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับ แต่แสง black light ไม่ทดสอบให้ดูนะครับ เนื่องจากว่า เวลาเราส่องแสง black light เนี่ยนะครับ ผ่านกล้องเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เลยจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ